ครับ จ้ะ เออเข้าไปชาร์จแบตให้แม่ด้วย สิบสองใช่ไหม
ทำอีหยังละอีนั่ง
แกงอ่อมหมู
อืม
แกงอ่อม ไม่รู้จะกินได้ปะนะ
เหรอ
ไม่เคยทำ เคยทำเด้
อ๋อ นี่อุปกรณ์ครับ
มันต้อง อันนี้วัตถุดิบ
<laughs> วัตถุดิบ
ไม่ใช่อุปกรณ์วัตถุดิบ
อันนี้ได้มา เขาให้ปลาจระเม็ดมาสี่ตัวผู้สมนาคุณ
จาก ผู้สมนาคุณ
อ่า
อะไรกัด
ไปช่วยเขาทำไฟ
ติดกล้อง
เขาให้มาติดกล้องอ๋อโอเค ติดกล้อง
ไปช่วยกติด
ติดกล้องที่กล้องให้มา
อะไรพี่พลอย
จริงๆถ้าอันนี้ไม่ไม่อันนี้ก็สามารถใส่ตัวต่อได้นะ
โอเค
ใส่อะไร
แต่ไม่อยากใส่ตัวต่อเพราะมันแตกต่าง แต่มันก็เนียนๆอยู่นะไม่น่าไม่น่าเปิดหู
สารพัดผักเลย อืมมีผัก
ผักชีลาว
อีตูผักชีลาว
ผัก
หม
อีตู
ู บักอือ
บักทั่ว
บักทั่ว อะไรเนี่ยต้นหอม
เออต้นหอม หอมบัว
อืม อืม
อันนี้
อืม
นี่กวางตุ้ง
ฝาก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 เก้าอี้หน่อย
กวางตุ้ง โอเคจ้ะ โอเค
พลอยดู
โปรดติดตามตอนต่อไป
เนี่ยหมู หมูย ใบ
โอ้ย
เอาแค่เอาแค่นั่นๆเฉยๆเขียวๆไม่เอา
ใส่เถอะหอม
ป้า ตั้งหม้อ
สบายใจ เอาไหน
จริงๆก็เขาก็คั่วหมูกับพริกก่อนนะ
อืม อ่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่ต้องใส่ใส่หมูเลย
ไม่ใช่เขาบอกคั่วหมูกับพริกก่อนไงรวมตัวนะ
อืม ส่วนไม่ซ้ำจำไม่ได้ครับอืม
แบกได้อย่างเดียว
อืม